วันนี้นะครับ วันเสาร์ ที่ เท่าไหร่โลก ยิ้มแป้นหัวเมงอยู่เนี่ยวันที่เท่าไหร่โลก10เท่าไหร่นะ
อ้าวข้ามพระราม 7ไม่ได้เหรอครับ
อ้าวตายแล้วนมทะลักปากแล้วครับ17นะครับ วันนี้วันเสาร์ที่17มิถุนายน
วันเสาร์อาทิตย์
โอ้ยวันอาทิตย์ วันอาทิตย์ครับโทษทีทำไมลุงหนุ่ยถึงเฟอะฟะขนาดนี้ก็ไม่รู้
แล้วกลับมาแล้วก็อ้อม
โอ้นี่บรรยากาศตรงไหนเนี่ยอะไรข้าม
ฝนตก
รถไฟไง
ฝนตกครับ ฝนตกแม่นุ้ยถึงกับตกใจเลยครับ ไม่รู้เป็นยังไงแค่ฝนตก
ไม่ได้เอาหมวกมา
วันนี้เราจะไปทัวร์บุญ
ร่มก็ไม่ได้เอามา
วันนี้เราจะไปทัวร์บุญกันนะครับ
โอ้ยเอาเงินที่มันโกงมาสร้างสบายเลยทักษิณไม่รู้กี่แสนล้านมาสร้าง
ข้างหน้าท้ายปิดปั๊มปตท
แล้วมันก็ไม่ต้องรถไฟก็วิ่งไม่ต้องมานั่งรอ
แวะปั๊มเลย
ใช่ครับแวะปั๊มหน่อย
เป็นร้อย
วันนี้เราจะไป วัดแก้วฟ้า วัดกู้ วัดบางไผ่วัดเล่งแม่ยี่นะครับ ตัวธรรมะ พา น้าลุงป้าไปทำบุญด้วยกัน ในวันเกิด ย่าปุ๊ น้องบอส น้าโส น้าโสด้วยนะครับ ดีใจจังเลยวันนี้ อันน้ำมอมด้วยแหมต้องค้นใกล้ๆเลยเนี่ย คนนี้จะพาไปครัวคันไถ
เปรี้ยวขอดอก
นี่เป็นวิดีโอลูก มาแล้วนะครับ วัดแรกวันนี้วัดสังฆทาน
หนุ่ยคนไม่รู้เรื่องต้นไม้จริงต้นไม้ปลอมนะเนี่ย
ครับ
ล้วนๆฉะนั้นโยมลองคิดดูเถิดว่า จะน่าอัศจรรย์ขนาดไหนนะฉะนั้นในส่วนของวันนี้ เราท่านทั้งหลายมาสร้างความอัศจรรย์ใจ ให้กับชีวิตของตัวของท่านเองก็แล้วกันนะฉะนั้นก็เรียนเชิญเจริญพรเมื่อท่านทั้งหลายได้เดินทางมาถึงแล้วก็เรียนเชิญได้แจ้งความจำนงบอกความประสงค์รับมวลสารก่อนเป็นเบื้องต้นนะ รับมวลสารก่อนเป็นเบื้องต้นต่อจากนั้นก็เรียนเชิญเจริญพร ญาติโยมที่ได้รับมวลสารแล้วก็ได้นั่งประจำแท่นนะคุณโยมนะ คุณโยมที่ได้เดินทางมาถึงยังสถานลานบุญแล้วเรียนเชิญเดินตรงมาเลยนะจ๊ะคุณโยม เดินตรงมาได้เลยจ้ะ ในส่วนของ มณฑลพิธ
เก่งีจังเลย
การกราบไหว้นมัสการบูชาองค์หลวงพ่อใหญ่นั้นอยู่ด้านหน้าอุโบสถหลังเก่านะ
เก่งจังเลย
อยู่ด้านหน้าอุโบสถหลังใหม่ฉะนั้นก็เรียนเชิญเจริญพร
ชอบทำพวกอย่างเงี้ย
ญาติโยมท่านทั้งหลายได้เดินทางมาทางนี้ก็แล้วกันนะ
ชอบ
ทีนี้หลังจากที่ญาติโยมท่านทั้งหลายได้รับมวลสารเสร็จแล้ว ก็เรียนเชิญนะ ได้นั่งประจำที่แล้วก็มีในส่วนของวิธีการ ในการทำบุญในการ สร้างพระอยู่3ประการด้วยกัน
เดี๋ยวก็จะมือไปใส่
ประการที่หนึ่งก็คืออย่าก้ม
อย่าพึ่งนะลูกอย่าพึ่งนะจ๊ะ
คุณโยม นะ
คือทุกอย่างเนี่ย
ประการที่หนึ่งก็คืออย่าก้ม
เอาดินใส่ก่อนนะลูกนะ
เพราะว่าถ้าก้มมากแล้วอาจจะเกิดอันตรายได้ประการที่สองก็คืออย่าเกรงตั้งจิตอธิษฐาน ในขณะที่พิมพ์พระในทุกๆครั้ง
ต้องทำทีละอย่าง มือต้องจับอันนี้
ที่คุณโยมได้กดแป้นพิมพ์นั้นอย่าลืมท่องคาถาด้วยคุณโยม
ใส่เอาลงไป
ไปสถานที่ใดก็ตามแต่ถ้าเกิดว่าเรามีคาถาติดตัวแล้ว
พึ่งนะอย่าพึ่งนะ พึ่งนะอย่าพึ่งเดี๋ยวมันงาบมือพ่อนะลูก
ไม่ต้องกลัวภัยใดๆทั้งสิ้นนะ
ต้องทำเองดีสุด
คุณโยมก็ท่องคาถากันแล้วกันคาถาอะไรที่ใช้ในการ สร้างพระ
เด็กทำเองอะดีสุดลูกเพราะว่า
คาถาที่ว่านี้ก็คือคาถาพระพุทธเจ้า5พระองค์คุณโยม
มันจะใช้สองมือทำไง
ก่อนที่จะสร้างพระคุณโยมก็ตั้งนะโมสามจบ
นี่อย่าให้แพ้จีน่านะ
นะ ว่านะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเสร็จแล้วก่อนที่คุณโยมจะกดแป้นพิมพ์โยมก็ตั้งจิตอธิษฐาน ว่านะโมพุทธายะนะโมพุทธายะนะโมพุทธายะกด พิมพ์ลงไปเลยคุณโยมนะ
เอาให้หมด
นะโมพุทธายะปังนะโมพุทธายะปังนะโมพุทธายะปังนะ โยมก็กดแป้นพิมพ์ 3 ครั้งด้วยกันเอาให้เต็มแรงเอาให้สุดกำลังจะได้มีพลังคุณโยมนะจะได้มีพลัง
นะโมพุทธายะ ตะ
จากนั้นก็เดินเชิญเจริญพร3 ครั้งคุณโยมเสร็จแล้ว ก็เอา แปรงมาตัดขอบนะ
นี่ นี่
ทีเดียวก็แจ๋วแล้วโอ้
นำมาปัดขอบพระที่เราท่านทั้งหลายนั้นได้สร้างกันเพื่อที่จะให้เกิดความคม
เข้ารูปเลย เข้ารูปเลย
นะ เพื่อที่จะให้เกิดความคมฉะนั้นก็เรียนเชิญเจริญพรนะคุณโยม ที่ได้
อันนี้แรงกว่าหน่อย
อันเนี้ยเหรอ
ผ้า
อ๋อปึ้งเลยเหรอ
ปังเลย
ได้
อยากกระชาก หลัง ในยันมีนะมียันนะ
นี่ปึ้งเลยอ๋อแล้วก็ยกขึ้นมา
ยกขึ้นมา แล้วหยิบไป เอามือปัดขอบดีกว่าถ้าแปรงปัดเดี๋ยวยันจะจาง
อ๋อ
นะครับเอามือค่อยๆ
ได้ละ
แบบนี้
พ่อขออันหนึ่งนะ
ได้เลย องค์หนึ่ง
ขอองค์หนึ่งนะ
ไป
นี่เนื้อเดิมเนื้อเดิม
อย่าลืมนะโมพุทธายะ
ขึ้นเลย
แต่พอนโมพุทธายะกระแทกไปเลย
น้องบอสต้องนั่ง
ได้ได้ได้
ก็ได้
นี่ไม่เอานะอย่าถ่ายหนูนะ
บอสต้องสวดมนต์ไหว้พระด้วยนะโมพุทธายะ
ปวดแล้ว
นะ
พอนโมพุทธายะก็ยะก็กระแทกเลย
เอานิ้วออกนะ
โอเคนะโมพุทธายะ
ยะ
นี่ มายังอีกหนุ่ยอะไรอ่ะ
นั่นนะ
มาดูซะก่อน
เอานิ้วมาลองดิจะปั๊มไม่ถูก ชัดไม่ชัด อยากจะรู้อ่ะ
นี่ มาดูซะก่อน
เอานิ้วมาลองก็ได้
ทำอะไร นี่นะเขาบอก
นะ
ทำแรงจนหลุดไปอันนึง
โอ้ยเดี๋ยวเรานะพอแห้งแล้วเรานั่นเองได้
วิชาร์จแล้ว
เอาละแล้วก็เอาออกพอแล้ว
อ่ะเดินมา อันนี้ขออันหนึ่งนะไม่ต้องทุบจะเก็บเอาไว้เป็นที่ระลึก
หลวม แล้ว นี่มันหลวมนะเห็นไหม ลายขึ้นแล้ว
อย่าถ่ายหนูนะ
อ่ะอีกอันหนึ่ง <laughs> แตกเลย นี่มือพ่อนะยันขึ้นเลยนะ <laughs> ยันขึ้นถึงกระดูกเลยนะบอกเลยว่า ไม่เลวไม่เลว
น้อยน้อยบอสเปลี่ยนเครื่องได้แล้วเครื่องนั้นไม่นั่นหรอก
มี skill ทางด้านการทำพระนะครับเนี่ย
เออ
นะโมพุทธายะ
นี่ อ้าว
มวลสารก็ต้องมีที่เก็บนะที่อย่างมวลสารแล้วก็มีถุงอันนี้ไม่มี
เสียดายนะ
ดินมันมีลายด้วย
แต่เอามาจากตอนสร้างโบสถ์เก่านะฮะเขาตัดผงเอามาพวกปูนเปินอิฐอ่ะ
เหมือนหลังคา
เก่าของแท้เลยอ่ะตอนที่หนุ่ยมาตอนนั้น
ดี ทำไปแต่เอาเกล็ดกลับใช่ไหม
ไม่ทำเลย
เอาดิบๆอย่างนี้ไป
ใช่
ท่านใดที่มีความประสงค์จำนงหมายอยากจะเป็นเจ้าภาพในส่วนของประตูอุโบสถหน้าต่างอุโบสถหลังใหม่ ก็เรียนเชิญเจริญพรก็ได้แจ้งความจำนงบอกความประสงค์ที่
เดี๋ยวนะ
หลวงพ่อพระครูประพิสารกิติวัฒโนหลวงพ่อเจ้าว่าวัดแก้วฟ้าได้นะซึ่งในขณะนี้หลวงพ่อนั้น
ทำอะไรอธิบายหน่อยสิ กำลังทำอะไร
อืม
ก็ได้มา เป็นกำลังจิตเป็นกำลังใจให้กับ เจ้าหน้าที่และให้กับญาติโยมทุกคนทุกท่านเพื่อที่จะให้เจ้าหน้าที่นั้นมีแรงนะมีแรงในทำ กิจการงานต่างๆในการต้อนรับ
พร้อมยัง นะโมพุทธา
ญาติโยมท่านพุทธศาสนิกชนทุกคนทุกท่าน
ยะ
ที่ได้เดินทางมาบำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศลของเราแห่งนี้
นี่ทองอยู่ตรงกลางเลย <laughs>
ญาติโยมท่านทั้งหลายในส่วนของ ญาติโยมท่านใดที่อยากจะดื่มน้ำก็มีน้ำเย็นใสน้ำใจงามจากวัด
นี่ ทองในเนื้อ
เขาอยู่ใน
แก้วฟ้านะ
อยู่
เนื้อเหรอ
คุณโยมนะ
ตรงกลางเลยหนูไปบี้ใหม่เลยคุกใหม่หมดเลย
อยู่ที่ ข้างตู้ลำโพงด้านหน้ากองอำนวยการดอกไม้
จานวิทย์เหรอ
ฮะ
ธูปเทียนนี้นะก็สามารถที่จะหยิบได้เลยนะคุณโยม
เอามาโชว์หน่อยสิ
เรียนเชิญเจริญพร
ทองอยู่ตรงกลางเลย
นิ่ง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 
ใช่ใช่ใช่
ในส่วนของคุณโยมที่กำลังขับรถมาก็ตรงเข้ามาเลยคุณโยมนะตรงเข้ามายัง ลานบุญลานการกุศลของเราแห่งนี้แล้วก็จอดในสถานที่เหมาะที่สมต่อจากนั้นก็จะได้มาบูชาดอกไม้
เอ๊ะเขาไม่ให้เรากลับไปหมดเหรอทำไมอ่ะ
ไม่รู้
ธูปเทียนจะได้กราบไหว้นมัสการ
ต้องไปถาม ต้องไปถาม
ใช่ดูพวกหัวเลยเรียกดูดินี่ หัว
ใส่ตู้เอาครับพี่ ไม่ต้องไปวางในถาด
หายากไปนู่นแล้วอ่ะ
เขียนไปเลยนะครับ
หายากไปนู่นแล้ว
ชื่อนามสกุล ครอบครัวเรามีกี่คนแล้วก็เขียนลงไปเลยก็ได้ หรือย่อง่ายๆและครอบครัว นั่งมานะครับคุณพี่ครับมานั่งเก้าอี้นี่ครับพี่ แล้วแต่ทำบุญนะครับแล้วแต่ศรัทธาเข้ามานั่งก่อนครับพี่ มานั่งเก้าอี้ก่อนนะครับ
แม้คนนี้มาเขียนสักไกลเชียร์
อ่า
เชิญนะครับแล้วแต่ทำบุญนะครับแล้วแต่ศรัทธาเขียนในฝาหอยนะครับที่ชื่อนามสกุลคนละถาดก็ได้ครับ ถาดเดียวเขียนทั้งครอบครัวของเราก็ได้ครับครอบครัวเรามีกี่คนเราก็เขียนลงไป ส่วนพระอยู่ที่ไหนถาดนะครับหยิบกลับบ้านไปเลยครับที่ เชิญนะครับที่นั่งก่อนนะครับ แล้วแต่ทำบุญนะครับแล้วแต่ศรัทธาจะมากจะน้อยหยอดในตู้เอาครับที่ เอากองนี่นะครับที่จุดธูปเสร็จแล้วนะครับกองเลยครับที่มาคว่ำเลยครับเอาของคว่ำ ครับเอามา ครับเขียนชื่อเสร็จแล้วนะครับไม่ต้องรอนะครับยกมาถามนะครับขอพรที่เจ้าหอยนะครับเพราะว่ามีคนเยอะนะครับ สู้นะครับคุณแม่ หน้าองค์เจดีย์ครับที่ไปเลยครับที่ตรงไหนนะครับ ไปเลยครับที่ ครอบครัวเรา10 คนแล้วก็เขียน10 ชื่อ5 คนก็เขียน5 ชื่อ3 คนก็เขียน3 ชื่อแล้วแต่นะครับแล้วแต่ จะย่อง่ายๆและครอบครัวก็ได้ครับ ครับ ด้วยนะครับ ที่บ่อนี่ครับบ่อที่ผมแล้ว เวลาจะสร้างเจดีย์ก็
นี่
นี่ครับมาจากบ่อนี่นะครับเป็นทะเลเก่า เชิญนะครับด้านบนนะครับจะเป็นเจ้าภาพนะครับ100 บาทก็ข้างบนนะครับตั้งศาลเจดีย์นะครับคุณพ่อคุณแม่
อ้าวเชิญเชิญ เชิญเข้าสู่เมืองจีน เชิญมาเมืองจีน <laughs>
อ๋อมีต่ออีกนี่ว่า บอกว่าชั้นเดียว น้อยนึกว่ามาประเทศจีน
ก็นั่นน่ะสิก็บอกแล้วไง
เหมือนเนาะ
แม่อากาศเย็นสบายเลย แม่อากาศดีจังเลยอ่ะ บรรยากาศเยี่ยมยอดมากเลยครับวันนี้ ไม่ร้อนอีกแล้ว วันนี้นะครับไกด์นำเที่ยวกิตติมศักดิ์มัคคุเทศก์
ระวังระวังอย่าไปโดน อนุ
มีร้อยขาที่แบบที่ไหนอะ ถ้ามาตอนร้อนๆเราคงเดินกันไม่ได้เลย
น้ำปก
จะได้ไม่ไปจิ้มโดนคนอื่นเขา บาดแล้วเราก็ไป แล้วมอสจุดเสือคุณพ่อ ใหญ่โตมาก
อืม